สวัสดีครับ ร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Nissan MARCH นะครับ พร้อมจอ Android และกล้องรอบคันนะครับ ตำแหน่งของการติดตั้งนะครับ แต่ละตำแหน่งนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ แล้วเมื่อประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็จะได้จอ Android นะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปค แปด Core RAM สี่ นะครับ QLED ใส่ซิม สี่จี ได้นะครับ นี้เรามาดูการทำงานของกล้องรอบคันนะครับนะฮะ มีทั้งที่เป็น Bird View นะครับ แล้วก็รูปแบบของสามมิตินะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ รูปแบบก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับ รวมทั้งมีการบันทึกรอบคันด้วย ตัวของจอ Android รุ่นนี้นะครับ นอกจากจะสามารถใส่ซิม สี่จี ได้แล้วนะครับ ตัวสเปคนะครับ ก็เราก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ มันเป็นจอ QLED นะครับ เพราะฉะนั้นให้ความคมชัดสูงนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ความดำที่ดำสนิท แล้วก็สีสันจะสดใสนะครับ การทำงานของระบบนะครับ ตัวระบบเนี่ยจะเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำงานรวดเร็วแน่นอนนะครับ ใส่ได้ทั้งซิม แล้วก็ hotspot จากมือถือลูกค้านะครับ คันนี้ก็จะมีการเพิ่ม sub box นะครับ แล้วก็ตัว Tweeter ด้วยนะครับ ที่เสา A นะครับ เสา A และเสา B นะครับ บริเวณหูช้างนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด นะครับ สอง แปด หก สาม หนึ่ง แปด เก้า นะครับ รายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ